สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนประกอบ เฟอร์นิเจอร์รุ่น BC ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ จะเป็น เหมือนตู้ข้างเตียงนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบก็จะมีสว่านคัตเตอร์ค้อนนะครับผม นี่นะครับ พอเวลาเราแกะกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราแยกตัวถุงอะไหล่ออกมาก่อนนะครับผม พอแยกตัวถุงอะไหล่ออกมา เราก็แยกตัวชั้นออกมานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น top top บนนะครับผม ตัวนี้แยกไว้ก่อนเลย นี่ นี่ให้ลูกค้าหาตัวข้างมานะครับ จะเป็นแบบนี้ จะมีสองตัวนะครับผม จะเป็นแบบนี้ตัวข้าง แล้วก็ แกะถุงอะไหล่ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นวิธีขั้นตอนการใส่หมุดและเดือย เหล็กและพลาสติกนะครับผม ให้ลูกค้าสังเกตนะครับ จะมีตัวรูด้านบนแบบนี้นะครับผม แต่ลูกค้าสังเกตตัวรูตัวนี้ ขนาดจะไม่เท่ากันกับด้านบน ตัวรูตัวนี้ถ้าเป็นตัวที่รูใหญ่จะใส่เป็นตัว เดือยเหล็กตัวนี้นะครับผม ให้ลูกค้าสังเกต จะมีลูกศร ให้หันลูกศรมาทางรูนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าตัวที่รูเล็กแบบนี้ให้ใส่เป็นหมุดพลาสติกนะครับผม หมุดพลาสติกตัวนี้นี่ รูเล็กแบบนี้ ให้ลูกค้าหันตัวที่มีรู เห็นรูไหมครับ หันรูออกมา แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็รูข้างๆแบบนี้ให้ใส่เป็นตัวสลักไม้นะครับผม ข้างๆแบบนี้ ใส่เป็นสลักไม้ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรูใหญ่ใช่ไหมครับ ให้ใส่เป็นตัวเดือยเหล็กครับผม ตรงนี้ลูกค้าจะต้องสังเกตดีๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต่างกันแค่รูรูใหญ่กับรูเล็กครับผม ข้างๆตัวนี้ก็จะเป็นสลักไม้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ แต่ให้ลูกค้าลองสังเกตดูแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองรูจะเท่ากันนะครับผม ก็ให้ใส่เป็นตัว เหล็กแบบนี้ครับผม ข้างๆก็จะเป็นสลักไม้นะครับ ให้ลูกค้าสังเกตแค่ว่าถ้ามันเป็น รูเล็กแบบนี้ให้ใส่เป็นพลาสติกครับผม พอเราใส่เซตนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม และแผ่นตัวนี้ให้ลูกค้ากลับดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีให้ใส่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นรูเล็กเห็นไหมครับ ตัวล่างจะเป็นรูใหญ่ ให้ลูกค้าใส่เป็นหมุดพลาสติกนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมสังเกตตัวรูให้หันออกมาจากด้านหน้านะครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็ข้างหลังข้างๆให้เราใส่เป็นสลักเกือกไม้เหมือนเดิมนะครับ ข้างนู้นก็เหมือนกันนะครับผมสลักเกือกไม้นี่ ให้ลูกค้าสังเกตดูให้หมดนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นวิธีการใส่รางลิ้นชักนะครับให้ลูกค้าสังเกตนะครับผมลิ้นชักของเราจะมีสองแบบครับผมราง จะมีแบบนี้ กับแบบนี้ครับผมอันนี้คือสองแบบ ตัวแบบฝั่งซ้ายตัวนี้จะเอาไว้ใส่กับตัวข้างตู้นะครับผมตัวนี้จะเอาไว้ใส่กับลิ้นชักนะครับให้ลูกค้าแยกแบบนี้ออกไปก่อนเลย นี่ครับผม ก็น็อตที่เราจะไว้ใส่นะครับผม พอเราแยกลิ้นชักเสร็จแล้วนี่ครับน็อตที่เราจะไว้ใส่นะครับผมจะเป็นน็อตตัว จี นะครับน็อตเล็กนะครับเป็นน็อตยิงราง จะเริ่มยิงตั้งแต่รูที่สองนะครับผม แบบนี้ครับผม ฝั่งนี้คือด้านท้ายนะครับผมให้ลูกค้าสังเกตร่องแผ่นเป็นหลักนะครับร่องแผ่นคือด้านหลังนะครับผม พอเรายิงตัวแผ่นข้างตัวแรกเสร็จแล้วก็มายิงแผ่นที่สองนะครับผม ฝั่งนี้จะคือด้านหน้านะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นด้านหลังให้ลูกค้าสังเกตร่องแผ่นนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับพอเรายิงสลักเดือยเหล็กใส่กับท็อปเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมเราก็จะหยิบแผ่นข้างเบอร์สามนะครับผม หยิบมาสุบกับตัวสลักที่เราเพิ่งยิงกับตัวท็อปไปเลยนะครับผมให้ตัวเดือยเหล็กมันตรงกับตัวเหล็กนี้นะครับผม นี่ พอตรงแล้วเราก็ทุบลงไปเลยนะครับ แล้วก็หยิบตัวสลักเบอร์สองมา ใส่ด้านข้างอีกฝั่งนึงนะครับนี่พอตรงแล้วก็ทุบลงไป แล้วก็ให้ลูกค้าสังเกตร่องแผ่นหลังนะครับนี่ เหมือนเดิมครับผมแผ่นหลังเราร่องแผ่นหลังเราจะต้องตรงกันนะครับ แล้วก็ล็อกได้เลยครับผมพอใส่ทั้งสองแผ่นแล้ว พอล็อกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม พอเราใส่แผ่นข้างเบอร์หนึ่งเบอร์สองและเบอร์สามเสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อไปจะเป็นการใส่แผ่นหลังเบอร์ห้านะครับผมนี่แผ่นหลัง ใส่เข้าไปตามร่องได้เลยนะครับ ร่องที่เรายิงไว้ นี่ดูว่าลงร่องหรือเปล่านะครับผมนี่ ร่องแผ่นหลัง พอใส่แผ่นหลังเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะตามด้วยแผ่นเบอร์สี่นะครับผมแผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นพื้นนะครับ อันนี้เราจะประกอบจาก หัวขึ้นมาฐานนะครับผมตัวนี้คือตัวฐานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ลูกค้าสังเกตแผ่นหลังเหมือนกันนะครับผมตัวฐานนี้ก็จะมีแผ่นหลังมีร่องแผ่นหลังของเขานะครับให้หันไปข้างหลัง ต่อไปก็จะเป็นแผ่นไม้เบอร์หกนะครับผมทั้งสองแผ่นให้ลูกค้าใส่เข้าไปที่ตรงข้างหน้านี้ ตรงกระรูนี้แล้วก็ข้างหลังนู้นนะครับผม นี่ มาตอกตรงปุ๊บมันจะเข้าล็อกหมดเลยนี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ พอเราตอกเข้าล็อกเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมายิงน็อตด้านข้างนะครับผมน็อตด้านข้างจะเป็นน็อตตัวยาวนะครับน็อตตัว B ครับผมน็อตด้านข้าง จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับผม น็อตตัวยาวด้านข้างฝั่งละสองตัวนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะ ยิงทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ พอเรายิงน็อต ตัวข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาใส่ขาพลาสติกนะครับผมเป็นขา รองพื้นนะครับ น็อตเขาก็จะอยู่ในถุงของเขาเลยนะครับขา วิธีการใส่ขาก็จะประมาณนี้ให้ลูกค้าสังเกตฝั่งนี้จะมีสองรูแต่ข้างบนจะมีหนึ่งรูนะครับให้ลูกค้าเอาหนึ่งรู ไว้ที่ฐานอย่างนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ยิงลงไปได้เลย ครับผม ยิงทั้งหมดสี่มุมสี่ตัวเลยนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ นะ นี่ขาของเรานะครับ พอเราใส่ขาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในถุงน็อตยาวก็เขาจะมีตัวปิดหัวน็อตมาให้นะครับผมให้ลูกค้าใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับทั้งสองฝั่งเลย พอเราใส่ตัวปิดหัวน็อตเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะพลิก ตัวตู้กลับด้านนะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบลิ้นชักนะครับ รางเราก็จะหันหัวอยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อไปนะครับผมจะเป็นการประกอบลิ้นชักนะครับอันนี้ให้ลูกค้าเตรียมชุดลิ้นชักลิ้นชักมารวมกันไว้ให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ ตัวที่เราจะต้องแยกออกไปก็จะเป็นตัวสองแผ่นข้างบนนะครับผม ตัวที่จะใช้ก่อนเลยก็จะเป็นตัวแผ่นท็อปแล้วก็ตัวสลักเหล็กตัวนี้นะครับผมให้ลูกค้ายิงสลักเหล็กเข้าไปที่รูเหมือนเดิมเลยครับข้างๆรูใหญ่ครับยิงรูเล็ก ยิงเข้าไปเกลียวเหมือนเดิมครับไม่ต้องสูง แล้วก็เอาแผ่นข้างลิ้นชักมาประกบลงได้เลยนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตร่องแผ่นด้วยนะครับผมเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับผมร่องแผ่น ดูร่องแผ่นด้วยครับ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ล็อก ไปเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเอาแผ่นหลังมาใส่นะครับ แผ่นหลังก็จะใส่ลงร่องไปเลยเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาปิดท้ายลิ้นชักนะครับผม ใส่เข้าไปเลย แล้วก็น็อตของเขาจะเป็นน็อตตัว C นะครับผม น็อตเขาจะมีแค่สองตัวเลยนะครับ วิธีการต่อไปนะครับผมเราก็จะนำรางที่เราแยกไว้นี่อันนี้ก็คือจะเป็นรางที่ยิงกับลิ้นชักนะครับ ให้ลูกล้อไว้หันมาด้านหลังนะครับผมอันนั้นคือด้านหน้าด้านท็อปด้านหน้าท็อป ให้ลูกล้อหันมาด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเริ่มยิงตั้งแต่ รูที่สามนะครับผม ตรงนี้เลยอยากจะบอกให้ลูกค้าพยายามยิงให้หัวน็อตมันลงไปตรงๆนะครับอย่าให้หัวน็อตมันเบี้ยวหรือเอียงมาก มัน สามารถไปขูดกับตัวรางลิ้นชักในตู้ได้และลูกลิ้นชักลูกค้าจะฝืดนะครับ เวลาลูกค้ายิงให้ยิงลงไปตรงๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยครับผมนี่ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรหัส BC ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผม ขอบคุณครับ